สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวขวัญจิตล้อเทียนครูกศนตำบลปากคมอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะ วันนี้ก็จะมานำเสนอผลงานที่คิดว่าเป็น Good Practice ของตำบลนะคะสำหรับกศนตำบลปากคมเนี่ยสิ่งที่คิดว่าเป็น Good Practice ของเราในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของการทำผ้ามัดย้อมนะคะ ซึ่งก็ได้เอามาแปรรูปในหลายๆรูปแบบนะคะ ที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็มี ในส่วนของกระเป๋านะคะ อันนี้ก็คือเราจะทำเป็นกระเป๋านะคะ ก็มีอยู่ด้วยกันหลายๆขนาดนะคะ ขนาดเล็กขนาดกลาง แล้วก็ไปถึงขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเอามาทำเป็นเสื้อด้วยนะคะ ก็คือเสื้อบาติกมัดย้อมนะคะ วันนี้ดีใจนะคะ ถ้าหลายๆคนจะหันไปมองนะคะ ว่าบุคลากรของกศนอำเภอห้วยยอดวันนี้เนี่ยจะใส่เสื้อบาติกมัดย้อมลายก้นหอยมาทุกคนเลยนะคะ ก็เป็นผลงานของกศนตำบลปากคมนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มีส่วน ทำให้หลายๆคนเนี่ยสวยแล้วก็มีความสุขในวันนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปชมผลิตภัณฑ์กันนะคะ เป็นการสรุป ชิ้นงานต่างๆนะคะ ที่เราได้ทำมาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนในรูปของ รูปแบบชั้นเรียนนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาหลายๆคนกลุ่มเป้าหมายก็มีความ พอใจเป็นอย่างมากนะคะ กับโครงการนี้กิจกรรมหลักสูตรของการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมนะคะ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมอาชีพ และก็ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ ทุกคนจะมีความสุข และก็ความภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ